สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับจะมาพูดถึง 10 ผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุด ก่อนที่เราจะมาดูว่าผักแต่ละชนิดมีวิตามินซีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเรามาควรทราบก่อนนะครับว่าวิตามินซีมีประโยชน์ขนาดไหน หลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าวิตามินซีเป็นที่นิยมโดยเฉพาะคนที่กินอาหารเสริมที่เป็นวิตามินซีแต่วันนี้เรากำลังจะพูดถึงวิตามินซีที่เราได้จากธรรมชาติ เราสามารถได้จากธรรมชาติได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อวิตามินซีที่เป็นอาหารเสริมมารับประทาน ถ้าเรารู้เคล็ดลับดังต่อไปนี้นะครับว่าวิตามินซีเนี่ยนะครับที่มีอยู่ในผักมีผักอะไรบ้างที่มีวิตามินซีสูงเราจะได้ซื้อมารับประทานวิตามินซีเนี่ยนะฮะมีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียว ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ เราต้องได้จากอาหารเท่านั้น มีคุณสมบัติที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีมากในแง่ของการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญไปมากกว่านั้น เป็นวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ ถ้าเราบริโภคเยอะเกินไปสามารถขับออกทางปัสสาวะได้เลย การสะสมก็จะมีไม่มากนะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายสักเท่าไหร่ นอกจากที่ช่วยในแง่ของภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมก็คือมาทำให้ผิวหน้าเนี่ยนะครับเนียนใสมากขึ้นนะฮะเพราะวิตามินซีสามารถที่จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นทำให้เกิดคอลลาเจนใต้ผิวหนังได้ดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยนะครับทำให้คนเป็นหวัดเนี่ยนะฮะหลายๆคนนิยมมากินเหมือนกันนะครับเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย วันนี้เรามาดูกันนะฮะว่านอกจากคุณประโยชน์ที่มากมายแล้วนะครับซึ่งสาธยายไม่หมดนะฮะว่าวิตามินซีมีประโยชน์มากมายขนาดไหนเนี่ยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าผักอะไรบ้างที่เป็นอันดับหนึ่งที่มีวิตามินซีสูงที่สุด หลายๆคนนิยมกินกันอยู่แล้วนะครับแล้วเมืองไทยก็กินกันเยอะมากๆเลย ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยนะครับชอบกินก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วก็คือคะน้านั่นเองนะครับคะน้าเป็นผักที่มีวิตามินซีสูงที่สุด จริงๆแล้วคะน้านอกจากวิตามินซีสูงแล้วเนี่ยนะครับคะน้ายังมีสารเนี่ยนะครับพวกลูทีนซีแซนทีนสูงด้วยเช่นเดียวกันเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวนะฮะคะน้ามีวิตามินซีสูงที่สุดเลยนะครับสูงถึง 147 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของผักคะน้าเลย สูงเป็นอันดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเวลากินคะน้าล้างดีๆนะฮะเพราะคะน้าก็ติดอันดับการใช้ยาฆ่าแมลงเยอะเลยทีเดียว ผักตัวที่2เนี่ยนะครับก็เป็นผักที่หลายๆคนก็พอรู้จักกันบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยเห็นที่เขาจะมาทำเป็นอาหารสักเท่าไหร่แต่ก็รับประทานได้นะครับชื่อว่าใบมะรุม ใบมะรุมเนี่ยนะครับมีวิตามินซีสูงถึง 141 มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก 100 กรัมของใบมะรุมนะฮะโค้ชเภสัชพี่โหน่งเองก็ไม่เคยกินนะฮะใบมะรุมไม่ทราบว่าใครมาทำเป็นอาหารอะไรบ้าง แนะนำมากันหน่อยนะครับว่าเขามาทำอาหารอะไรกันบ้างแต่ก็มีเห็นอยู่นะฮะว่าเอาใบมะรุมไปทำเป็นอาหารเสริมเห็นอยู่นะครับผักตัวที่3เนี่ยนะครับที่มีวิตามินซีสูงเป็นอันดับ3เนี่ยนะฮะผัดก็อร่อยต้มก็อร่อยก็คือผักปวยเล้งนั่นเอง มีวิตามินซีสูงถึง 120 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของผักปวยเล้งนะครับก็เป็นที่นิยมพอสมควรเลยนะฮะที่มาทำเป็นอาหารไม่ว่าเอาปวยเล้งไปต้มกับหมูสับนะครับหรือเอาปวยเล้งมาผัดเป็นน้ำมันหอยกินกับข้าวต้มก็อร่อยมากเลยทีเดียวปวยเล้งนอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นประโยชน์ก็มีสารพวกลูทีนซีแซนทีนสูงอีกเช่นเดียวกันทำให้ปกป้องดวงตาได้ดีแต่ในปวยเล้งก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีสารพวกออกซิเลตเยอะกินได้แต่อย่ากินบ่อยจนเกินไปผักตัวที่4เนี่ยนะฮะเป็นผักที่ยอดนิยมแต่ราคาค่อนข้างจะสูงในท้องตลาดเลยทีเดียวนะครับก็คือบรอกโคลีบรอกโคลีก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีวิตามินซีสูงมีวิตามินซีสูงถึง 89 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของบรอกโคลีเลยนะครับและผักตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับที่มีวิตามินซีสูงเป็นอันดับ5เนี่ยนะฮะก็คือพริกหวานนะครับพริกหวานก็เป็นอีกผักชนิดหนึ่งนะครับที่มีวิตามินซีสูงถึง 80 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของพริกหวานก็มาทำอาหารมาทำสลัดได้นะครับหลายๆคนก็ชื่นชอบเลยทีเดียวนั่นคือตัวอย่างผักเนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถหาได้จากท้องตลาดง่ายๆแล้วก็มาทำกินกันนะครับเพื่อทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้รับวิตามินซีแล้วก็วิตามินอื่นๆรวมทั้งที่จะได้รับแน่ๆก็คือเส้นใยหรือพวกไฟเบอร์ต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์ต่อลำไส้เลยทีเดียว 5 ผลไม้อะไรกันบ้างนะครับมาทายกันดูที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะฮะวิตามินซีเป็นวิตามินที่มีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกายซึ่งค่อนข้างจะโดดเด่นมากเพราะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีและจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับสามารถขับออกได้กรณีที่เราบริโภคมากจนเกินไปนะครับแต่วิตามินซีเนี่ยนะครับมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นกรดนะครับก็คือกรดแอสคอร์บิกซึ่งมีจุดอ่อนนะครับเวลาใครที่ไปซื้อเป็นวิตามินเสริมมารับประทานอาจจะระคายเคืองกระเพาะได้นะครับเพราะงั้นต้องระมัดระวังในการรับประทานให้ดีนะครับแต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงอาหารเสริมที่เป็นวิตามินซีเราจะมาพูดถึงวิตามินซีที่อยู่ในธรรมชาตินะครับว่าถ้าเราจะเลือกผลไม้ 5 ชนิดเนี่ยนะครับผลไม้ชนิดไหนบ้างที่ให้วิตามินซีสูงที่สุดเรามาดูกันนะฮะผลไม้ตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ยอดนิยมตัวหนึ่งเลยทีเดียวก็คือมะขามป้อมมะขามป้อมเป็นผลไม้อันดับหนึ่งเลยนะครับที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเลยมีวิตามินซีสูงถึง 276 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของมะขามป้อมและในตัวมะขามป้อมเองเนี่ยนะครับก็จะมีสารบางตัวที่ป้องกันการออกซิไดซ์ของวิตามินซีด้วยนั่นหมายความว่าจะทำให้วิตามินซีเนี่ยนะครับคงสภาพได้ดีไม่ถูกทำลายด้วยความร้อนหรือแสงต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของมะขามป้อมเลยทีเดียวก็เลยมีการผลิตเอามะขามป้อมเนี่ยนะครับมาเป็นสูตรปรุงยาแผนโบราณหลายๆสูตรเลยทีเดียวผลไม้ตัวที่2เนี่ยนะครับที่มีวิตามินซีเป็นอันดับ2พี่โหน่งนิยมรับประทานมากๆเลยนะครับเพราะชอบแล้วก็อร่อยนะครับและให้เส้นใยเยอะมากๆให้ทายดูตัวที่2ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดก็คือฝรั่งฝรั่งเนี่ยนะครับไม่อยากเชื่อนะครับเพราะไม่ได้เปรี้ยวอะไรเลยแต่วิตามินซีสูงเป็นอันดับ2มีวิตามินซีสูงถึง 160 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม มีประโยชน์มากเลยนะครับฝรั่งปกติแล้วพี่โหน่งก็ทานเป็นประจำเพราะชอบมากๆ ผลไม้ตัวที่3เนี่ยนะครับก็ไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะครับมีรสหวานเยอะด้วยซ้ำก็คือลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่มีวิตามินซี 71.5 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของลิ้นจี่มาทำเป็นลิ้นจี่กระป๋องนะฮะทุกคนคงเคยเห็นกันบ้างนะครับแล้วก็มีขายโดยทั่วไปก็มีเป็นบางฤดูผลไม้ตัวที่4เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆถ้านำเข้ามาจากต่างประเทศในเมืองไทยก็ราคาค่อนข้างพรีเมียมเลยก็คือสตรอเบอรี่นะครับหลายๆคนก็ชอบมากนะฮะสตรอเบอรี่มีวิตามินซีสูงเป็นอันดับ4นะครับมีวิตามินซี 58.8 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของสตรอเบอรี่จะทานสตรอเบอรี่ให้ดีล้างให้ดีนะครับเพราะสตรอเบอรี่ก็มียาไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับยกเว้นต้องไปดูสตรอเบอรี่ที่ปลอดสารพิษหรือว่าเป็นออร์แกนิกก็หาค่อนข้างจะยากนะครับแต่เภสัชพี่โหน่งก็ชอบมากเหมือนกันนะฮะมาทำของหวานกินแล้วบอกต้องบอกว่าชอบมากๆนะครับมีโอกาสไปเที่ยวสวนสตรอเบอรี่นะครับที่เกาหลีโอ้โหสตรอเบอรี่เม็ดใหญ่มากๆนะครับเด็ดจากต้นเลยนะครับแล้วก็เอามาล้างแล้วก็กินเลยนะฮะต้องบอกว่าสดมากๆนะครับอร่อยมากลูกใหญ่มากและผลไม้ตัวที่ 5 ที่มีวิตามินซีสูงเป็นอันดับ 5 ก็คือส้มนะครับหลายคนตอนแรกนึกว่าพ้นวิตามินซีนึกถึงส้มมาเป็นอันดับหนึ่งเลยหรือว่ามะนาวนะครับแต่ไม่ใช่นะครับส้มเป็นอันดับ 5 มีวิตามินซีอยู่ที่ 53 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมของส้มนั่นคือตัวอย่าง 5 ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะครับก็ไปเลือกดูกันนะครับว่าชอบอะไรอยากกินอะไรนะครับและอย่าลืมนะครับล้างให้ดีล้างให้สะอาดมั่นใจนะครับเพื่อจะได้รับวิตามินซีพร้อมความปลอดภัยและก็ความมั่นใจด้วยขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งใน TikTok นะครับและช่อง Fit Coach Thailand ใน YouTube Facebook และ Instagram นะครับช่วยกันกดไลค์และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกินเฉพาะไขมันช่องท้องลดไม่ได้สักที add ไลน์มาได้เลยนะครับ @fit เลข9และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ